นินน้อยจะเล่นหาง จะเล่นหางพี่สาม เจ้านินน้อยจะเล่นหางพี่สาม เขากินอาหารกัน เขากินอาหารกัน ถังทอง เองนี่โหมิดเลย ถังทอง แบ่งให้เขากินมั่ง ไม่ยอมแบ่งเขาเลย เนี่ย ต้องแบ่งกันกินนะ ถ้าแย่งกันกินยายไม่ให้กินละเด้อ เจ้านินตัวเล็ก เจ้านินเข้าไม่ได้ เจ้านินเล่นหางพี่สาม เล่นหางพี่สาม โอ้ย เขามีสีมีสัน เขาตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ นึกว่าจะไม่รอดซะละ นึกว่าจะตุ้ยไปละ
อืม
เล่นใหญ่เลย
นิ่งๆนั่งบาดไว้
<laughs> นินนินนินอาจจะนิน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  อาจจะนิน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 
โอ้เอามาอยู่บ่แม่นบ่แม่
ฮะ
อาหารแมว ที่ว่าน่ะได้เอามาอยู่ไหมล่ะ
อยู่ในตะกร้า ถังทองถังทอง เจ้าตัวใหญ่ อันนี้ถังเงินถังเงินอันนี้ถังเงินอันนี้ถังทอง อันนี้เจ้าสามอันนี้เจ้าสามเนี่ยอันนี้ถังเงินอันนี้ถังทอง <laughs> อันนี้เจ้านินนินนี่เนี่ยนี่นี่เจ้านินนินเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันนี้เจ้านินนินนิน <laughs>
ไปใส่ละ
อันนี้เจ้ากระรอกอันนี้เจ้ากระรอก เจ้ากระรอกน้อย อันนี้เจ้าห้าเนี่ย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 อันเนี้ยไอ้เจ้าห้าเจ้าห้าเนี่ยอันนี้เจ้าห้า อันนี้น้องเฮงเฮงอ่ะเนี่ยอันนี้น้องเฮงเฮงเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องเฮงเฮงเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันนี้น้องเฮงเฮง อันน้องเฮงเฮงเนี่ยเนี่ยนี่น้องเฮงเฮง อันนี้น้องเฮงเฮงเนี่ยเนี่ยเฮงเฮงเอ้ยเนี่ยอันนี้น้องเฮงเฮงนะนะอันน้องเฮงเฮงชอบเลยเนี่ยน้องเฮงเนี่ย ไปแย่งเขากิน แย่งเขากิน อร่อยเขาละ ชมแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ